ตอนนี้หอดวัดแล้วนะครับเดี๋ยวคุณพ่อ
พ่อประธานจะมีเครื่องลูกดอก
ประธานอันนี้ก็ญาติผู้ใหญ่บ้านพี่ได้กับญาติพ่อแล้วดีละ
ครับ
แต่พอดี
หลานพ่อนี่ละ
ลูกหลานไม่พี่
ลูกหลานพ่อ
ครับ
ลูกหลานพ่อแม่มันพ่อตั้งอย่างพุ่น
ครับ
เราจะไปหาท่านเจ้าอาวาสนะครับไปกราบท่าน
กราบท่านเจ้าอาวาสก่อนนะครับ
หอดอุดรแล้วได้พี่น้องหอดอุดรแล้ว
พ่อประธานครับพ่อประธานมาพอดีมาไปหากับเจ้าอาวาส
ผู้ใหญ่บ้านพี่แน่ครับ
ขออนุญาต
ครับผม อันพอดีเลยว่าพี่หนุ่มรีบไปหาหลวงปู่ท่านเลยนะไปคุยไปบอกท่านด้วยรีบไปบอก เพราะมันจอดแล้วสันนะครับก็เลยฝ่าวมา
จอดแล้วเนาะ
ครับ
เวลาพ่ออยู่วัดสันสนะ
ได้อยู่ครับ
พอมา
เพราะว่าซุมือนี่สำคัญคือสื่อโซเชียลคือว่าตาอัพจริงๆพี่ยังผมไทยทีลงไปปุ๊บนี่หูละ น้องๆก็จะปุ๊บไปเลยที่ยังอยู่ขอนแก่นนะครับ
พ่อมือดอก
กะ
เอาแล้ววันนี้รายละเอียดว่าจะไม่เอาเราเอาบอกแต่ต้น
กะเพิ่นน่ะอยากมาเปิดวงถือว่าเปิดวงรอบสองน่ะคืออยู่บ้านเพิ่นเองเพิ่นก็ได้เลือกวัดนี่แล้วก็บ้านเพิ่น มาเพิ่นผมไงอยู่นี่เนาะผมก็อยาก มาให้ไทยบ้านในซองเพิ่นเบิงฟรีพร้อมไหมครับอาจารย์ให้เบิงฟรี
พี่บอก
ฟรีเลยครับ
ผิดคาดเลย
ให้เบิงฟรีนะครับบ่ได้เก็บบัตรเลยแต่ว่าเราจะล้อมรั้วสังกะสีเพื่อตรวจอาวุธ ให้คนเมืองข้างในปลอดภัยนะครับ นี่นะครับก็เลยเบิงฟรีย่างเหมือนกัน แต่ว่า ส่วนอื่นนี่คือเรื่องบูรณะวัดว่าอารามนู่นนี่นั่นกับเพิ่นจัดการต่างหากหลังจากจบคอนเสิร์ต นะครับอันนั้นต่างหากเนาะแต่ว่าผมก็ต้อง เรียนมาขออันทอพ่อแล้วกัน ขอคู่ความซะก่อนให้ตรงนี้อนุมัติก็คืออนุญาตกับมืออื่นกับเชฟสิดำเนินการทางราชการ
นี่ละประธานนี่ละ
ครับ
ท่านพ่อประธานนี่ละ
ครับ
วัด
พ่อประธานครับ
เป็นประธานเป็นประธานวัด
ครับ
ครับผม
เพราะว่ารถดีใจหลายล้านก็ซื้อมาเล่นเนาะ
ครับหลานเล่าคักๆเนาะ
ครับพอดีนะครับ
ครับ
ลูกหลานนี่แหละว่าซั่น
อันนี้ฉัน
หลานยายจันทร์ครับ
จากพอมันอยู่ทาง มันเรื่องมันยังกับศรีวันบาลีนะ
ครับ ครับ
ครับ
สรุปแล้วข้อมูลที่หลวงพ่อรู้จักหนึ่งวันที่4เนาะ
ครับ
ที่วัดฟินแลนด์จะมาเปิดทำการแสดงเปิดองค์วัดเนาะ
ครับ ครับ
ทางวัดไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วทีนี้ก็ ค่าบำรุงสถานที่อะไรก็ให้อยู่ในความเหมาะสมของ
บิ๊กเรา
คณะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
พิจารณา
ครับ
ทางเราก็ไม่เรียกร้อง
ครับผม
ทางวัดไม่เรียกร้องประธานนี่มันก็ไม่เรียกร้อง
ครับ
เพราะ เจ้าวาดก็ไม่เรียกร้อง
ครับผมสาธุ
ก็ดีใจ
ดีใจครับ
แล้วทีนี้ก็การดูก็ไม่ได้เก็บค่าตั๋ว
ฟรีครับ
แต่ก็มี
พ่อค้าแม่ค้า
แม่ค้า
แอมเพราะว่ามีขอบมีเขตมันการตรวจสอบมัน
แม่นครับหนึ่งเขาสิสู้ว่าเขาอาจจะมีขวดโน่นนี่นั่นเขาสิบ่ให้เขา
อันนั้นเป็นแนวทางของมันนะดอก
ครับ
บ่มีความเก่งทั้งนั้นดอก
ครับ
ผู้ประสบการณ์นี่ก็ โลดตาม
ครับครับ
สรุปแล้วก็คือเจ้าของสถานที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเจ้าวาดครับประธานวันนี้ก็อนุญาตทางนั้นก็ไปดำเนินการเอารถ
ครับ
ได้ครับ
สถานที่อะไรไปดำเนินการ
ได้ครับโอเคครับมื้ออื่นผมก็สิเริ่มมื้อกันตอนเช้า
จังไดก็เรื่องอนุญาตใช้เสียงเพราะมันบ่แล้วมื้อเดียวเด้
ใช่
มื้อนี้สมมุติถ้าไปมื้ออื่นก็สิมื้อฮื้อหรือมื้อหนึงอีก2 มื้อเพราะว่าทั้งซุมเพิ่นจะอนุญาตอนุมัติพวกปลัดเขาเซ็นไปยัง
เอฟซีกับเจ้าหลายหลวงเนาะ
หลายว่ากันว่าบิ๊กแล้วมัน
เอฟซีเราหลาย
ครับ
สมมติว่า5-6 ดอน5-6ชุมชนเท่านี้ก็
มาหมดวงบ่นี่
เบิดเลยครับ
อ๋อซี่แกงโตเกียว
มาเบิดเลยครับมาเบิดครับ
อย่างมาหมดเลยบ่
ครับผม
เบิดวงเบิดวงเขาดัง
จอกสิ้นจัดกับมา
ขนมาเบิดเลยครับ
ครับอยากมาโชว์บ้านกับของนะครับ
บ้านเขาดังพร้อมกันน้ำแหละ
ครับ
เพราะว่า ขันทั้งนี้ มันก็จะมันจะบ่จะ ครับ จะเงา ทางนี้มันเงาเนี่ยมันกว้าง ขันทั้งหลังหันหลังเขาเล็กเขาข้างมันจะกว้าง
ครับ
มันลองเงาเด็กมันลองเงาทั้งนี้ เรือจะมุ่งยังไม่ของการนี้
ครับ
พ่อก็จะให้หมอรับตั้งทั้งนี้หันหน้าของการนะ บ้านนี้เขามวยของเลิกกัน เข้าคนหลายตั้งไปที่กันทั้งนี้มันก็จะถึงมันก็แห้งพร้อม
แต่ว่าฝั่งนี้มีห้องน้ำไหมครับ
ห้องน้ำไฟ นี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนี่ก็จะได้คือมันจะลองเงา
เพราะขนาดวิธีเขากับพอดีจัง
ครับ
โอเคงั้นก็ตามนั้น เนาะอันผมขออันเบอร์พ่อครับแม่ผมจะโทรหาพ่อ
081
081
769
769
1595
595
พ่อประธานดอนหนึ่ง
พ่อประธาน
พ่อประธานดอนรวมหนึ่งอันนี้ดอนรวมหนึ่งบ้านนี้
ดอนยังก็พ่อ
ดอนอุดมหนึ่ง
ดอนอุดม
ครับ ดอนอุดม
นะครับเบอร์ผมครับ
เนาะ
ครับ
769
พ่อเมียบ้าน อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ง่ายดี
ครับ
เนาะแค่นั้นลูกขอตัวแล้วพอเดี๋ยวมื้อลูกฝากโทรหาขอบคุณ
ได้ครับได้
สวัสดีครับพ่อครับ
มา
พี่น้องก็ ทางพ่อประธาน ทางท่านเจ้าอาวาสนะครับ ขอบพระคุณด้วย คือบ่มีปัญหานะครับ บัดทีนี้เฮาก็จะไปขอทางเทศบาล แล้วก็ตำรวจ
ครับ
ครับ มันสิตามขั้นตอนที่ประมาณนี้ แต่บางที่นะครับ อาจจะได้ไปขออำเภอ แต่อยู่ตรงนี้ถามคุณพ่อแล้วว่าไม่ได้ขออำเภอ ก็คือเทศบาลใหญ่ แล้วก็ไปหาตำรวจเลย จบเลย
ครับผม
ขอบคุณทางวัดวาอาราม ทางคุณพ่อนำที่ พ่อประธานที่อนุญาตให้พวกเรานะครับได้ดำเนินการตรงนี้ เดี๋ยวค่อยพ้อกันนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ